นี่นี่นี่เลขเลขเลขใครอยากได้นี่สองแปดห้านี่
แปดห้า แปดห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์
ห้าแปดเด้อค่ะเด้อ
ศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าแปด
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์ อันนี้
ใส่
โอ้ยแปดห้าศูนย์โอ้ย
ที่แรกตัวนั้นเป็นเลขสี่เหมือนกลายเป็นเลขสอง
หมายว่าท่านชุดมั้ง
หกแปดหกสอง
นั่นนี่เหรอสาธุโศกมันให้ถือให้แม่นเด้อให้แม่นอย่าเขียนเด้อ
ตัวเด้ออย่าตัวเด้อ
ลูกหลานใดเด้อ
หลานใดมาสามโบเด้อ
เออเก็บเอาซะลูกเอา
ว่าเถียงหน่อยค่อยค่อยซ้ายว่าซั่นเอา
เขียงน้อย
เขียงน้อย
ค่อยซ้าย
เคียงน้อยคอยคอยหยังก่อ
ค่อยใส่
เถียงหน่อยค่อยซ้าย
เคียงน้อยคอยทรายเออโอ้ยหมักแต่ย่ายเนาะหมักแต่ย่ายนี่แล้วเนี่ยเนาะมาโอ้เนาะ
สักกระเบียนแล้วนี่
เออ เออ
ไม่สายเสียงไปทาง control ดีเจหรือว่าท่าน
นี่คือจังหวะอ่านหายใจ เฮ้ย ถ่ายวิดีโอหามหันเฮ้ย
ถ่ายวิดีโอนี่หายใจได้บ่
อ๋อเออ นี่ฮะ โอเค หายใจได้อยู่ครับหายใจได้อยู่โอเคเนาะ เออ
บ่กล้าหายใจหยาดบ่งามเนาะหยาดเสียงหายใจออกกล้อง
ไม่บ่ตัวนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนึง แปดห้าแปดห้าเนาะ
เอาสิว่าสิหาเด้อเบิ่งเบิ่ง
ตัวนั้น
หกหกสี่
ตัวนั้นเขาว่าแปดห้าแล้วนะ
แปดห้า
ศูนย์
อืม
แปดห้า
โอ้ยยังชัดแห้งเออชัดแห้งชัดแห้ง
แปดห้าศูนย์นี่มันไหน
แต่ว่าตัวนี้นี่
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์
มันไปตำอันนี้อ้าวมันไม่ขึ้นเลยแปดอีกตัวนี่ไปไต่นี่
ใส่นี่เฮ้ยโทรศัพท์มาถ่ายแน่ตัวนี้มันลองถ่ายเบิ่ง
ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลย
ไปที่ท้ายของข่อยขอตัวนี้
ถ่ายเอายับถ่ายเอา
มันนี่ตั้งแต่ลงไปอีกมีบ่
ฮะ
ตัวนั้นเอาถามตัวนี้คือถามตัวนั้น
เอาตัวไหน
ตัวนี้มันแปด
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้มันแปดห้าศูนย์
อันนี้แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์
อืม
ตัวนั้นหกสี่
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตัวนั้น
อีกตัวหนึ่งล่ะ
เอาแมทออก
อ่าไม่ต้องเอาออกกันอ่าอ่าได้ได้ตัวไหนครับ
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์กับตัวไหนอีก
หกสองแปด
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 ค่ะ
อ๋อ ออกชัวร์เนาะ
ชัวร์ชัวร์
ออกชัวร์ไหนไหนอันนั้นอันนั้นมัน
สี่แปดบัตรมันมาเป็นหก
อ๋อตอนแรกเป็น
มันเปลี่ยนใหม่
สี่แปดเปลี่ยนใหม่ไหนไหนเป็นเป็น
แปดมันมาเป็นหกแปดสองแปดเนาะ
ฮะ
หกสองแปด
ตอนแรกตอนแรกเป็นตัวไหนนะ
หกสี่แปด
หกสี่แปดตอนนี้ล่ะ
หกสองแปด
เอาหกสองแปดไหนพาไปดูหน่อยตรงไหนเนี่ยโอ้นี่ใช่ไหม
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
เออไหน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 ชี้ไปชี้หน่อยโอ้
สี่เลยทั้งสองคนนั่น
นี่นะอืมอ่ะเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวออกทีวี
ไหนนี่โอ้นี่ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตะกี้เป็นเลขสี่ชัดเจนเลย
ตะกี้เป็นเลขสี่หกสี่
สี่แปด
อันนี้หกสี่แปดตแล้วก็หกสองแปดใช่ไหม
มันเป็นสองเหรอเขาอ่ะเออมันเป็นสอง
อ่า
ตะกี้เลขแปดมันต้องถูก
อืม
ก็นั่นชัดเจนเลย
ท้ายไว้ท้ายไว้
ท้าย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 
รางวัลที่หนึ่ง
แปดห้าศูนย์
อันนี้แปดห้าศูนย์
จ้า
ครับ
ตัวเก่านี่แปดห้าศูนย์แปดห้าศูนย์นี่
ที่แรกตัวนั้นเป็นเลขสี่เหมือนที่ได้เป็นเลขสอง
หมายว่าท่านสุดมั้ง
หกแปดหกสอง
นั่นนี่หรอสาธุโชคมาให้ถือให้แม่นเด้อให้แม่นอย่าเขียนเด้อ
ตัวเด้ออย่าตัว
ลูกหลานได้เด้อ
หลานได้มาสามโบสเด้อ
เออเก็บเอาสลูกเอาสาธุให้แม่นแม่นเด้อ
แม่นเด้อเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเจ้าก็ได้ให้บอกให้ก้าวลูกหลาน
ให้ลูกให้หลานเด้อพ่ออันไม่กวนเอ้ย
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
แปดห้าศูนย์จ้ะ
แปดห้าศูนย์กับอะไรอีก
กับหกหกสองแปดหกสองแปด
หกสองแปด
หกสองแปดกับหกสี่แปดเหรอครับอ๋อ
ที่แรกมันเห็นจังสั้นชัดเจนเลย
ที่แรกเลขสี่ชัด
ชัดเลย
มันก็ออกมาซ้ำนี่
ชัดเจนเลยนี่
มันก็ออกมาเท่านี้ก็บ่
แปดห้าศูนย์นี่มันแจ้งชัด
แปดห้าศูนย์ชัดเจน
ชัดเจน
และอีกตัวหนึ่งก็เป็นเลข
เป็นหกหกสี่แปด
หกสี่แปด
อ่าหกสองแปด
หกสองแปดว่ากันไป
เห็นสองเทีย
เห็นสองเทือ
หกแปดเอาแค่นั้น
เออ
บ่เห็นเป็นเลขเอาแค่หกแปดเอาล่างก็นั่นบนซะ
มันได้ตัวไหนล่ะครับเนี่ย
ได้เหมือนเพิ่นนะคะ
เหมือนเพลินขึ้นเลขหยังครับ
ยังว่าไป
เอาหกสี่แปดนะคะ
หกสี่แปดเอาหกสี่แปดใช่ไหมตัวนี้อ๋อ
ให้โชคให้มา
โชคให้หมาน
จะได้มีเงินมาสมทบสร้างโบสถ์ต่อด้วยค่ะ
ได้เด้อ
ผู้ละใบผู้ละล้าน
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์ ไหนก็ให้ผู้ขาบุญมี
เออคันผู้ขาบุญมี
บุญมี
ให้ได้เลขตรงตรง
ให้ได้เลขตรงตรง
รางวัลที่หนึ่ง
เอารางวัลที่หนึ่งเออ
เท่านั้นว่างหันน่ะมัน
เอาได้เลขไหน
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์เพิ่นว่า
ถูกต้อง
ถูกต้อง
นี่ก็แปดห้าศูนย์คือกัน
อ่าแปดห้าศูนย์บ่เห็นแปดห้าศูนย์บ่น่ะ
แมน
อืม
แมนค่ะ ตัวเดียวกัน
แม่นตัวเดียวกันเนาะแปดห้าศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ขยับขยับเออ
ตัวนี้มัน
อันตัวไหนตัวนี้
สองแปด
อ่ะตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะหกสองแปดบ่หกสองแปดหรือหกสี่แปดเขาเห็นหกสี่แปดหรือหกสองแปด
หกสี่แปด
หกสี่แปดเอาสองเมือง
มันมันได้ทั้งสองอย่าง
ได้ทั้งสองอย่างดิ
ได้ทั้งหกสี่แปดทั้งหกสองแปด
อ๋อได้ทั้งหก
นั่นสิว่าคือกัน
หกสองแปดกับหกสี่แปดได้ทั้งสอง
ชัดแห้ง
อืม
แต่ที่แรกนี่สี่เลขสี่เลขสี่เลขสี่เลย
สี่ตัวแรกนี่สี่เนาะ
มันกลายเป็นอันนี้
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ
เห็นตรงกันบ่นี่
เออเออ
เห็นตรงกันหมด
ตรงต้นนี่ตรงกัน
ตรงกันหมดเลยเนาะ
ตัวไหนเห็นตรงกันหมดอืมอ่าตัวไหนเห็นตรงกันหมดก็คือเลข
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์ตัวนี้ครับ
ค่ะ
แปดห้าศูนย์อันนี้แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์ตัวนี้ผู้ใดเบิ่งก็แปดห้าศูนย์
อ่า อันนี้ได้เหรอเอาเจ้าเห็นหยังจะไปใส่เอา
งานใด
เอาได้เลยหยัง
หกหกสองสองแปด
หกสองแปด
หกสองแปด
สิว่าสี่ก็ได้แต่ว่า
หกสองแปดหกสองสี่บ่
ค่ะ
อ๋อได้ทั้งสองเออ
ได้ทั้งสอง
มามาถามเด็กๆมาถามเด็กๆก่อน
ถามเด็กหน่อย
หนู
หนูเห็น
เห็นเลขอะไรลูก
บอกเพิ่นที่ล่ะหนูเห็นเลขหยังบอกเพิ่น
หก อะไรนะ
หกสี่
หกสี่แปดเด็กๆเห็นหกสี่แปดเห็นตรงไหนลูกหือ๋อตรงนี้ นี่ เด็กๆบอกเห็นหกสี่แปดเนาะอ่ะผู้ใหญ่เห็นหกสองแปดด้วยนะลูก
ที่แรกก็หกสี่แปดแหละบัดมานี่เป็นหกสองแปด
โอเคครับผมอ่ะหกสองแปดอันนี้หกสองแปดนะครับหกสองแปดอันนี้ก็จะเป็นเลขอะไรลูกแปดอะไรนะ
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์อ่ะพูดพร้อมกันเลยแปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์
นี่เอาไหมอ่ะเลขอะไรลูก
แปดห้าศูนย์
อ่าไม่มีค่าเลยเอาใหม่หนึ่งลูกเลขอะไรลูกเลขอะไร
แปดห้าศูนย์ค่
ป๊าดพร้อมเพรียงกันเลยสงสัยจะออกจริงๆนะ อ่ะดูโอ้เอาไปให้แม่ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ถ่ายไปให้แม่เหรอ อ๋อถ่ายไปให้แม่ โอเคครับผม
เอา
เดี๋ยวถ่ายนำถ่ายนำเอาถ่ายนำถ่ายนำเพิ่นวะเอออันนี้อันนี้อันนี้เอาชัวร์ๆลูกอันนี้เอาชัวร์ๆเลขอะไรลูก
หกสองแปดค่ะ
หกสองแปดใช่ไหมตรงนี้หกสองแปดอ่าถ่ายไปถ่ายไปไหนลูก
ถ่ายถ่ายไปให้อาค่ะ
อ๋อถ่ายไปให้อาอ๋อถ่ายไปให้อาใช่ไหมไม่ให้แม่บ้างเหรอ เออโอเคครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามสนมนิววาไรตี้ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับขอให้รวยๆเฮงๆนะครับบ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้รวยเฮงๆอ่ะพูดหน่อยอวยพรให้
ขอให้รวยเฮงๆนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาไปพร้อมกันเลย
ขอให้รวยเฮงๆนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมสนมนิววาไรตี้ด้วยครับสวัสดีครับ
เขาประเทศสามหา
เอาละตาไผ่ตามัน
ศูนย์แปดห้าศูนย์เขียนอะไรอยู่ในข่อยแล้วสามหา
เพิ่นสิย่านสากไอ้ห้องเอาสากไปนี่นี่นี่เลขเลขเลขไผอยากได้นี่สองแปดห้านี่
แปดห้าแปดห้าศูนย์
เออห้าศูนย์ห้าแปดเด้อค่ะเด้อ
ศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าแปด
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์อันนี้
ใส่
โอ้แปดห้าศูนย์โอ้ย
อันนี้อันนี้คือยังมีหอดขกมีหอดสากไม่เห็นอย่างเอามาจังไหนยายนี่อ๋อแม่ครัวแม่ครัว
ใส่สีสะอาดบ้านนอเลดค่ะ
แม่ครัว
ทำบุญบ้านศิลาเลดค่ะ
โอ้ยหนัวอ๋ออยากได้เลขโอ้ยน่าจะเอาไว้ก่อนเนาะน่าจะเอาไว้ก่อนจังโอ้มีหอดนี่นี่นี่
มาจิ้มแตกลุงพ่อง
ฮะมาจิ้มแตก
นั่น
เขาได้เห็นกับตาดีนี่ละเด้อ
แปดห้าศูนย์
มา
วัดใส่สีสะอาด
เอายายได้ยัง
ฮะได้เลข
ได้เลข
แล้วก็ได้บุญ
ได้เลขยัง
บุญ
เลขยังได้เลขยังศูนย์ห้าแปดห้าศูนย์
แล้วแต่ไผสิว่าตัวใด
แต่แต่ผู้ใดเห็นผู้ใดนั่นเด้อ
เอายายได้เลขยังยาย
ห้าศูนย์
อ๋อ
ยายเห็น
ห้าศูนย์
ยายเห็นตัวใด
ยายเห็นแปดห้าศูนย์
อ๋อแปดห้าศูนย์ยายเห็นแปดห้าศูนย์เนาะทั้งขกทั้งสากโอ้ย
นี่เด้อ
โอ้ยมีหอยอันนี้แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัวโอ้แม่ครัวมาเอาเลขนะครับอืมอ่ะรวยๆมันหมาเนาะ
จ้า
สาธุ
สามตัวตรงๆได้งอนนะคะ
ไปครัวไปจัด
ไปล้างซ้ำต่อแล้ว
ฮะ
ครัวค่ะไปเก็บของเมียนของค่ะ
ไป เก็บครัวเมียน
ไปเมียนของค่ะ
ไปเมียนของค่ะ
เมียนของค่ะ เมียนของค่ะเมียนของ
อันนั้นก็สิไปเมียนของคือกันบ่น่ะ
จ้า
ไป
ของ
มีอัน
เก็บของเก็บอะไร
ไปทำความ
ไอ้
เพิ่น
สะอาด
มีมีฮอตอันนี้ได้นี่เขาเอิ้นหยังก็
พระธาตุ
เออเขียง
เขียงหน่อย
เขียง
น้อย
ยัง
น้อยเขียงหน่อยค่ะ
เขียงน้อย อ๋อเขียงน้อย
เขียงน้อยหรือว่าเถียงน้อยค่อยค่อยซ้ายว่าซั่นเอา
ฮะ ฮะ
เขียง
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 น้อย
น้อย
น้อยค่อยซ้าย
เขียงน้อยคอยคอยหยังก็
ค่อยใส่
เขียงน้อยค่อยซ้าย
เขียงน้อยคอยทรายเอ
ค่ะ
อโอ้ยหมักได้ย่าย
ว่าแบบอีสานบ้านเฮาจังซี่เนาะ
เนาะหมักได้ย่ายนี่แล้วนี่เนาะมาโอ้เนาะ
สักกระเบียนแล้วนี่
อีหลีเลย เออ
เดี๋ยวนี่มาถ่ายมอง
เออไม่อยากเอาไทยบอกดีน้ำง่าเอาไปไปไปถั่ว
เออตัวนี้หน้าปกหน้าปกตัวนี้
เอา เออ เอาเอาเดี๋ยวไทยให้ นี่
บ่จับกลุ่มเล่นบ่
เออ
แม่นร่วมเลยตัวนี้หน้าปกเด้อหน้าปก
ไป เอา ไปอยากอยากถ่ายรูป
ไตเติ้ลไตเติ้ลที่แรกนั่น
อ๋อเอาเอาแม่ครัวนะแม่ครัว
ค่ะ
อ่า
แม่ครัวคนสวย
เฮ แม่ <laughs>
ค่ะ
คนไหนสวยกว่าบูยกมือ เออ
ยกมาได้เลยค่ะ
เออ โอ้ โอเคครับอ่ะ
ไม่หมดวัยรุ่นเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนี่แม่ครัว
อันนี้ ยังก็
เจ็ดสิบแล้วนี่แม่ครัวนี่
เจ็ดสิบแล้ว
จ้า
แม่ครัวนี่เจ็ดสิบ
เออ
ฮะ
บ้านนี่กะเดี๋ยวเขาบอกก่อนแม่ครัวรุ่นนี้รุ่นนักกะโอยโอ้ยนั่งกะโอยลูกกะโอยค่ะแม่ครัวรุ่นนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ รุ่นหยัง อ๋อแม่ รุ่นเออรุ่นรุ่นโอ้ยเนาะ
มันโอยมันสุยางเลยค่ะ ค่ะรุ่นโอยค่ะ
โอ้รุ่นโอ้ย
ค่ะ
แม่ครัวรุ่นโอยโอ้ยเนาะ
เพราะว่านั่งกะโอยลูกกะโอยเนาะปวดแข้งปวดขาเด
เออนั่งก็โอยลุกก็โอยลุก้ก็โอย
จ้า
อา
นั่นแหละ
หกอย่างเนาะเบิ่งมักจำมีหยังไงบ่มี
ตัวนี้ ค่ะ
ตำพริกแกงละเนาะ
เออไปไปขอบคุณหลายๆ
คันบ่มีของตัวนี้มันสิได้กินบ่
ได้เลขกันบ่ยาย
จ้าสา
จำได้บ่เลขหยัง
อุ้ยนั่นลง
นั่นนั่นหลงจอย
ศูนย์
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์
อืม แปดห้าศูนย์ป้า เจ้าหลงแทนละไปนี่นี่ถึงขั้วหลงเลย
คอยคอยคอยสิถามมึง
แปดห้าศูนย์บ่ต้องหลง
เออสิถามหมู่เขา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
มาอยู่นี่ก็เฮาได้เอาอยู่หลายกว่าหมู่เอาลงเนี่ย
สลับกัน
เอาลงเนี่ย
สลับกันสลับกัน
อ่ะแม่ครัวนะครับเออ อ่าที่วัด ชัยศรีศาสตร์นะครับขอบคุณ ญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามนะฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ